สวัสดีครับบรรดา เอฟ ซี ของอ่าช่องมือซ้ายให้โชคนะครับ ผมลำไยมกจกครับ ก็คนหนึ่งนะครับที่ได้เช่าเศียร พ่อแก่ นะครับ จากช่อง มือซ้ายให้โชคนะฮะก็พ่อแก่เนี่ยเป็นสิ่งสิริมงคลนะครับสำหรับศิลปิน หรือว่า หลายๆแขนงก็แล้วแต่ นะครับ ที่เอาไว้บูชานะฮะราคาจากช่องมือซ้ายให้โชคเนี่ยราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมคนหนึ่งนะครับที่ได้เช่า ของช่องนี้เอาไว้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อ ไปทางช่องมือซ้ายให้โชคได้เลยนะครับ พุทธคุณของพ่อแก่นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือว่าชาวบ้านทั่วไปที่ได้ท่านไปครอบครองนะครับ ก็จะให้ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ค้าขายร่ำรวยนะครับพ่อแก่เป็นสิ่งอะไรที่ดีมาก ผมบูชาติดตัวไว้ตลอด ไม่งั้นผมไม่มาเช่าช่องของมือซ้ายให้โชคหรอกครับ ใครอยากได้บูชานะครับ ติดต่อของช่องมือซ้ายให้โชค ชาวบ้าน พี่ค้าขายนะครับ หรือว่าคนทั่วไปถ้าอยากได้ครอบครอง ติดต่อช่องนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับกับแนวทางตัวเลขของรัฐบาลไทย แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับงวดสิบหกพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ คลิปนี้เป็นของสองตัวบนนะครับบนอย่างเดียวเลยสองตัวบนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ สองตัวบนตรงๆคลิปก่อนนู้นผมลงดับสองตัวบนแล้วผมก็เอาสูตรจาก เลขดับทั้งหมดนะ เอาสูตรที่มันเด่นนะ เอามาเข้าโปรแกรมรันออกมาเป็นเลขเด่นสองตัวบนให้ท่านได้ดูกันนะครับ ก่อนที่ท่านจะดูแนวทางตัวเลขสองตัวบนตรงๆ ช่วยเข้าไปกดติดตามให้ช่องคนสร้างกรรมสักนิดเด้อพี่น้องครับ เข้าไปกดติดตามช่องคนสร้างกรรมสักนิดนะครับตอนนี้ผมเอาลงเรื่องราวต่างๆเป็นเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าซึ่งผมเจอเจอมาเองกับตัวแล้วก็ พ่อแม่ครูอาจารย์เล่าให้ผมฟังบ้าง ผมนำเสนอเพราะว่าผมอยากผมอยากถ่ายทอดความรู้สึกแบบนี้ฮะผมมั่นใจว่าคนทำดีต้องได้ดีแน่ ทำชั่วต้องได้ชั่วแน่ท่านให้ทานให้ให้ทานเยอะๆผมว่าท่านต้องได้คืนผมมั่นใจอย่างนั้นจึงนำเสนอเรื่องราวต่างๆตรงนี้ผ่านช่องคนสร้างกรรมนะครับท่านช่วยเมตตาผมสักนิดนึงเข้าไปกดติดตามกดแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคนสร้างกรรมด้วยเด้อพี่น้องครับแลกกันผมลงแนวทางตัวเลขให้ท่านได้รับชมท่านก็สมนาคุณผมโดยการไปกดติดตามให้ช่องคนสร้างกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางตัวเลข สองตัวบนนะครับสองตัวบน อันนี้ อันนี้เป็นเลขที่ดับสองตัวบนที่ผมนำเสนอไปแล้วนะครับ เลขดับสองตัวบนนำเสนอไปแล้ว ทีนี้ผมก็จะเอา ผมก็จะเอาเลขที่มันเด่นนะฮะ เด่นเนี่ย เด่นห้าสูตรเนี่ยสิบหน่วยเนี่ย เด่นห้าสูตรสิบหน่วยสองตัวบนเนี่ยเอาไปเข้าโปรแกรมแล้วรันออกมาให้โปรแกรมอ่ะให้ เอ ไอ ให้คอมพิวเตอร์มันจัดเรียงเลขให้ มันก็จะเหลือเลขเด่นทั้งหมดสองตัวบนตรงๆนะครับสองตัวบนตรงๆ เดี๋ยวท่านไปดูกันให้ดูชุดเต็มก่อน แล้วผมจะให้ดูชุดที่ผมเน้นมา ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ นี่มาดูสองตัวบนชุดเต็มนะครับสองตัวบนชุดเต็มผลการวิเคราะห์สองตัวบนชุดเต็มเอาเลขเด่น ไปเข้า โปรแกรมรันออกมาให้เป็นสองตัวบนให้ท่านได้พิจารณา มีทั้งหมดหกสิบสี่ชุดนะครับหกสิบสี่ชุดนี่สองตัวตรงๆเลยล่ะ สองตัวตรงๆเลยบนตรงๆผมว่ามาในนี้แหละหกสิบสี่ชุดเนี่ยไม่พลาดหรอกอยู่ในนี้แหละครับ ทีนี้มันเยอะไปถ้ามันเยอะไปแบบนี้ผมนำเสนอให้ท่านที่มีเลขเด่นที่ท่านไปดูเด่นมาไปได้จากตรงไหนมาก็แล้วแต่ท่านน่ะเป็นเด่นบนน่ะ ที่ท่านมั่นใจว่ามาสองตัวบนแน่ท่านเอามาดึงออกจากหกสิบสี่ชุดของผมเนี่ย ผมว่ามามีโชคผมว่ามีโชคแน่นอนนะครับ หกสิบสี่ชุดใหญ่สองตัวบนตรงๆท่านเอาเด่นท่านไปดึงออกมา ถ้าท่านไม่ดึงผมก็จะนำเสนอ ของผมนะฮะเพราะผมมั่นใจว่างวดนี้นะ รัฐบาลไทยเนี่ยหนึ่งกับแปดเนี่ยไม่บนก็ล่างไม่บนก็ล่างมาแน่ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับแต่ท้ายจริงแล้วมันจะเป็นอย่างที่ผมมั่นใจหรือเปล่าไม่ทราบเด้อพี่น้องห้ามให้ผมฟันธงเดี๋ยวท่านมาฟันปากผมไม่เอานะครับ ผมมั่นใจว่าหนึ่งกับแปดมาไม่มาบนก็ล่าง หกสิบสี่ชุดใหญ่สองตัวบนผมตัดออกด้วยเลขเด่นของผมหนึ่งกับแปดก็จะเหลือ เหลือยี่สิบชุด ตรงๆนะครับสองตัวบนเหลือยี่สิบชุดตรงๆเน้นด้วยหนึ่งกับแปด ดูนะครับพิจารณาดูและกันว่าแนวทางที่ผมนำเสนอเนี่ย มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวก็ได้นะครับรับชมเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว ดูซิว่าตัวเลขสูตรต่างๆของผมเนี่ย ช่องมือซ้ายโชคนำเสนอเนี่ยมาจริงหรือไม่ให้ท่านได้พิจารณาก่อนเด้อพี่น้องชอบก็เอาไปใช้ไม่ใช่ต้องโยนทิ้งมองข้ามอย่าไปสนอย่าไปแคร์นะครับ ดูแล้วพิจารณานะครับแคปหน้าจอก็ไป ก่อนจะแคปหน้าจอก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องมือซ้ายโชคแล้วก็กดติดตามให้ช่องคนสร้างกรรมด้วยเด้อพี่น้องครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ